หมัดหน้ามีก่อนหมัดหน้ายับด้วยเละมีหมัดหน้ากระแทกนำไป หมัดหน้าด้วยมีหมัดหน้ากระแทกก่อนหมัดหน้านำก่อน1 2 ฮุกเละ1 2 ฮุก 1 2 ฮุก ปั๊บปั๊บปั๊บ หมัดหน้ากระแทก โป๊ะหมัดหน้ากระแทกดีเละ ปั๊บปั๊บ overhead ขวาได้ overhead ขวาเข้า overhead ขวาเข้า ยับยับแล้ว overhead ขวาเข้าโป๊ะยับก่อนยับก่อนลูก หมัดหน้ากระแทกหมัดหน้ากระแทก โป๊ะ ยับยับ overhead ขวาจะเข้ายับแล้ว overhead ขวาเข้า overhead ขวาเข้า มีหมัดหน้ากระแทกด้วยหมัดหน้ากระแทกเละ หมัดหน้ามีกระแทกหมัดหน้ามีกระแทกปั๊บปั๊บปั๊บ มือสูงสูงเละมือสูงหมัดหน้ากระแทก ปั๊บ หมัดหน้ากระแทก ปั๊บ overhead ขวาเข้า ซ้ายตัดลำตัวเข้า แยกกระแทกกระแทกหมัดหน้าก่อน เละกระแทกหมัดหน้าก่อนลูก กระแทกหมัดหน้าแล้ว overhead ขวา overhead ขวาเข้ายับยับ ดี โป๊ะ ทิ่มลำตัวเข้า ดีดีโป๊ะโป๊ะ หมัดหน้า หมัดหน้าก่อนเละหมัดหน้านำก่อน หมัดหน้าก่อนเละหมัดหน้าก่อน กระแทกหมัดหน้ากระแทก หมัดหน้ากระแทกโอเลย overhead ขวาตาม overhead ขวาตามหมัดหน้ากระแทกก่อนหมัดหน้ากระแทกเละ หมัดหน้าก่อนหมัดหน้าแล้ว overhead ขวาปั๊บ overhead ขวาตาม โยก ปั๊บฮุกซ้ายขึ้นเลยเมื่อกี้ฮุกซ้ายขึ้นเลยพอต่อยขวาลำตัวฮุกซ้ายขึ้นเลย หมัดหน้ากระแทกกระแทกไว้โป๊ะโป๊ะ หมัดหน้าจิ้มหมัดหน้าจิ้มเละจิ้มโอ้ให้ขวา
เขาเอาลงล่างดิ
ยับยับยับ โอ้ให้ขวาขวาทิ่ม ยับยับ1 2 ฮุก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 เละ เละ1 2 ฮุก โป๊ะมีฮุกซ้ายตาม พักเยี่ยมเยี่ยม